ไม่นิดอะเยอะเลย
สาวกูด
สาวกูดนั่นไง
เตาข้าว
No way no way
อืม
คุยอะไร
ไอโหลดเช้าเนี่ย
มูล
มึงอะไรคุณเกมไม่โหลดเน็ตกี่เควะนั่นอะ
เอ้ย กากกาก
เน็ตแม่ง สองเค
เดี๋ยวรู้เลย
เหี้ย
เปลี่ยนเน็ตให้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักจะได้ยินเสียงโมเด็มตีดตึ๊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 ดแล้วก็หลุด
อันนั้นอันนั้นเกินไปครับ
เตี้ยติ๊ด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 
กากชิบหาย มามา
เอ็ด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 
อีกคือกูวิ่งละไม่สนใจละ
ทำไงทำไงก่อน
กลัวละก็โดนโดน damage ไปเถอะ
ตีพันเลย
อันนี้ต้องบอกก่อนนะท่านผู้ชมหลายเป็นการทดลองลงอะไรนะ
โอ้
Black Dragon Nest
ได้แบบมัน
แบ็ค Dragon
โอ้ย
ซ้อมโหมดจ้าโหมดซ้อมจ้า
ใช่ โหมดซ้อมนะจ๊ะ ครั้งแรกเปิดซิงนะครับทำอะไรวะ
พอแล้ว
อ่า
แค่ซิลเฉยๆ
ผมชอบบรรยากาศในเมืองนะมันดูแบบ
ตี
ตีเป็น
มี
ตีแรด
ตาย
สาวน้อยด้วยอ่ะ
ให้ตาย
โอ้โหไอ้เหี้ย
มีสาวน้อยตรงนี้ด้วย
ตีแทบเป็นแทบตาย
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
ระวังนะจ๊ะ
อุ้ย
นี่แหละจ้าสะพานที่เราต้องสู้
เอาไป
ตัวอะไรอ่ะ
แล้วแล้วห้ามตีอะไรเยอะอะ
หูแม่งโคตรแหลกแย่ อัดคลิปไม่ได้ละบาย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ให้เปิดออนไลน์ดิวะ
มันไม่มี cutscene แล้วเหรอ
โอ้
เอาไฟน้ำแข็งเหมือนกัน
พี่ชายฉันแหลก
โอ้ยติดบนแคทโอ้ขอถอยก่อน
ฉันก็แหลกเหมือนกัน
โอ้โห โอ้โห
แล้วก่อนคืออะไรวะเนี่ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย สะพานเหรอเนี่ย
ระวัง ระวังนี่ใช่แล้วมันเป็นสะพานเข้าเมืองเซนเฮเว่นจ้า
โอ้เยเค
อ่ะฮะ
ตื่นเต้นจุง
แต่เป็นการเข้าประตูหลังนะ
มีคน
โดนทุกสิ่งอ่ะโอ้ย
ตื่นเต้นจัง
อย่ามา
เป็นเกย์นี่หว่าเข้าประตูหลังอะ
ได้โปรด
ใช่แล้ว ทุย
มามา
การเล่นนะมุกเนี้ย
ทีละอันทีละอันทีละอันเรื่อยๆเรื่อยๆแม่งไปไหนแล้ววะมันหายไปไหนแล้ววะ
ควิดไปนู่นแล้วจ้า
พยายามแทงให้อยู่กลางสะพานอ่ะ
โน้นมันมันวิ่งไถไง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
พยายามแทงให้อยู่กลางสะพาน
ฮะ ให้อยู่กลางสะพาน
เพราะว่าหลอดที่สามหลอดที่สามต้องมากลางสะพานครับ
ถ้าถ้าเริ่มเข้าอ่ะนะกลางสะพานเอาไว้
เออใช่ใช่
อืม
กลางสะพานเลยเลย
จ้า
ระวังบนแคทเด้อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รู้สึกท่ามันก็มั่วๆเหมือนกันเนี่ย
โดนบนแคสเคียวไม่ช่วยนะจ๊ะ
อู้
เฮ้ยแก้ได้อยู่นะ
จริงเหรอ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ใช่
วางเสาแก้เรื่อยๆอยู่
คนแคทแก้ได้นะ
อันนี้คือมันมันจะมีความสามารถพิเศษหลอดไหนอะ
โอ้ยไถไถไถ เอาไหม
ควิดอีเอ็กซ์ไม่ใช่สบายสบายนะคะ
เอามอนเอามอนมาเอาเสาฮิวเอา
ขวิด อี เอ็กซ์ นี่อย่าได้โดนเชียว
หลอดสามหรือ ได้ครับ
หกสาม
ได้เลย พี่น้องพ้องฝูง ตั้งมาดู
โอ้ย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 
ใครเลื่อนรถ
ไม่
รายการสุดสั่น
มัน มัน
เฮ้ย
มันไม่กลางสะพานจะเป็นไรป่ะเอาอีกครึ่งหลอด
ไม่ต้องกลัว
โอ้ยซีซ่าซีซ่า
โอ้ย โอ้ย
ปีซ่า
เอาซีซ่าจะไปแล้ว
ซีซ่าหน้ามือแล้วซีซ่าหน้ามือแล้ว
โอ้ยโอ้ยฮอนคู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 
แล้ว แล้วตอนนั้นเดี๋ยวนะ
อย่าได้ไปโดนฮอนคู
เสาฮิลดีเลยอ่ะ
ฮิวอยู่นี่ฮะ
เขาฮิวดีเลยก็คุยฮิวให้ไง
มนุษย์ฮิวมนุษย์ฮิวอยู่นี่
เอาแม่งอยู่ไหนอะฮิวไม่ได้แล้ว
แล้วไอ้ซีซ่ามันไปไหนของมัน
ซีซ่าอยู่ไหน
ซีซ่า
ซีซ่ามาข้างไอ้คุณเจมนี่
ผมฮิวให้แล้ว
โอเคขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรครับห้าบาท
คือแบบกระตุกจนวิ่งไม่ได้ครับ ขอโทษ
ไป
น้าสั่นละ
ไปฮิวพันหนึ่ง
อ่ะเสาอันตีมาอีกรอบอะ
มันรีซิตอะไรวะ
เอออันติ
เฮ้ยกูโดนบอลแคทอ้า ครับคุณโอ้ยอลัง บนแคทค่ะหายแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนช็อต
ไม่เป็นไร
ตั้งหลัง
อะไร
ไปโดนช็อต
หมดรอแล้ว
อืม
จับมาจับมาจับมา
โอ้โอ้โอ้เอาเสาฮิวเสาฮิวเสาฮิว
น้อยควิดควิดเอ็กควิดเอ็ก
โอ้โหควิดดีเอ็กเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยเตรียมเตรียมอยู่ตรงกลางนะครับ
มา
จ้า
เตรียมอยู่ตรงกลาง
ตรงกลางมีอะไรวะ
เพราะว่าถ้าไม่อยู่ตรงกลางมันจะตีกงยากนะจ๊ะ
กงหญ้า
คง
มันจะ
คงหญ้าก็กินหญ้าดิ
ตียากยาก
ยากยากโยอะเอา
ยาก
ฮะ
ไปยาก
ตรงกลาง
มีหญ้าก็กินหญ้าเลย
ตรง
ไม่ก็
ตรง
ไม่แทงอยู่ตรงกลางก็พอมันขึ้นตัวหนังสือสีเหลืองมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ
นี่ไงขึ้นแล้วเนี่ยอยู่ตรงกลางไว้
ตรงกลางไหนวะ
ไหนวะ
นี่แหละกลางนี่แหละกลางสะพาน
อันไหนอะอันนี้อันนี้
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
นี่ไง ตัวไหนตัวไหนโอ้ยอยู่ข้างนอก
อ่า
แล้วทำไงทำลายกรงเหรอ
อยู่ข้างนอก
อืม
ขึ้นขึ้นขึ้นทางนี้
ชิบหายแล้ว
ขึ้นแท่นครับ
โอ้
อ๋อขึ้นขึ้นแท่นเนี่ยนะ
กูอยู่ข้างนอก
ถ้าไม่ขึ้นนั่นเป็นไงอ่ะ
ซีซ่านั่น
อ้าวอ้าวซีซ่า
โอ้โห
ก็กูบอกอยู่ว่าอยู่ข้างนอกหอยดอด
ออกครับ
ทำไง
ควิด อี เอ็กซ์ เหรอเนี่ย
ลงรีบลงรีบลงเออลืมบอก
โอ้ย เอาเฮียไม่บอกต้องรีบออก
เอ้า
ลืมบอก
เฮ้ย
กูโดน
ยังไงวะ
รีบออกสิพี่เดี๋ยวแม่งแท่นช็อต
ตาย
หลังจากนี้มัน
ไม่มีใครบอกกูเลย
หลังจากนี้มันจะมาเรื่อยๆนะฮะพยายามอยู่ตรงกลางตลอด
โอเคได้เลย ถ้าไม่อยู่ถ้าไม่อยู่ตรงกลางเป็นไง
อยู่ตรงกลางก็จะเป็นแบบหนูไงแม่งอยู่กรงข้างนอกไม่มีใครสนใจเลย
ก็
อ๋อ
มันช่วยไม่ทันอะ
เออว่ะมันได้เสิร์ฟเปรี้ยวอ่ะ
แต่แต่ถ้าให้เขาไปช่วยก็ไม่ทันไม่ทันทั้งตีอ่ะ
ขนาดนั้นเลยนะโอ้ยจอกูโอ้โหเฮีย
เอฟเฟกต์เต็มไปหมดเลย
เขียวดำแดงเหลือง แม่ง มาเลยเอกแรด
โอ้ยควิดดีเอ็ก
อืมโอ้ย
โอ้โหสองหมื่นสามแสน
ใครติดบนแคส
บอกแล้วค่ะควิดดีเอ็กสุดยอดมากไปไปไปทุกคนไป
เมื่อกี้แรงนะครับ
ไปไปคือตรงกลางใช่ไหม
ทุก
เฮ้ย
ตรงกลางมี
ทุกคนไปเอง
โอ้ยระเบิด
ไอ้นี่
เลยหนูอยู่เอง
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอะไรกันจ๊ะ
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
บนแครชกับฮอนคูจ้า
มันมีดูดไปมันระเบิดอะไอ้เหี้ยฮิวดีเลยว่ะ
เจอบน
เมื่อกี้ฮอนคูลงจ้า
เจอบนแคสกันเหรอเนี่ย
มาลงมามา
สะพานมาแล้วสะพานมาแล้ว
สะพานสะพาน มามามาอยู่ตรงกลางเอา
ไหนวะ
อุ้ย
ไม่กูอยู่ข้างนอก
ไหน
อุ้ยออกตรง
เอา
วะทั้ง
นี้พอดี
ชิบหายแล้ว
อันไอ้นี่อันกลางนี่เลยเนี่ย
มานี่ครับมานี่ครับ
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างนอกอะ
บายนะ <laughs> บายบาย
ลาก่อน
กำ บ้าจริง
เฮ้ยเฮ้ยบายบาย
พี่ชาย
บ้าน
พี่ชายลาก่อน
สิบหกล้าน
ลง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 รีบลงรีบลง
อ๋อ
ตีมาแล้วจ้าระวัง
ลาก่อนนะพี่ชาย ไอ้เหี้ยช็อตเลยไอ้สัตว์เอ้ย
อุ้ยบนแคสไป
โอเค
ไหน
โอ้ควิดควิดกู
ค้าง
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
สองตีให้แล้วสองตีให้แล้ว
โอ้โหยัดเข้
พี่ชายฉันค้าง
พี่ชายฉันไม่ค้างฉันกลับบ้าน
พี่ชาย
โอ้ยโดนช็อตโอ้ยโดน
โอ้ไถไถไถ
พี่
โดนช็
โวยอะไร
ชายเฟรม
อตโดนไหม
ล่ะไอ้เหี้ย
ตก
โดนแม่งทุกสิ่ง
เอายืนรวมยืนรวมโอ้ยดูดูนี่ไอ้ท่านี่แหละ
ตรงตรงตรงกลางครับตรงกลาง
ระวังนะครับ
ตรงกลางตรงกลางตรงกลางชิบหายละ
ตรงกลางครับ
มันตรงกลางหน่อย
ตรงกลางไว้ตรงกลางไว้ตรงกลางไว้
ดีนะมีเสาแก้
ระวังบนแฮท
มันชื่ออะไรวะชื่อเบอร์ปี้
เปอร์ปี้
เบอร์ปี้
เบาเบาพระไหม เบาป้าไหม
เบอร์อะไรจะได้ปี
เบาป้าเบาเป้า
เบอร์ตองไงแหละหน้าปี้สุดแล้ว
โอ้ยเบอร์ตองแพงไอ้สัตว์
เฮ้ยช่างมันกูมีตังค์
มาแล้วครับ
คนมี
เฮ้ยอันไหนวะ
มาแล้วครับ
คนมีตังค์
ฟิลิเปียทำไหม
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ไม่
ไหนอะ
ตรงกลางตรงกลาง
ต้องไม่ต้อง
ออกออกออกอันนี้บ่อยๆก็ดีนะ
เออก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่แล้วเอามอรี่เกิดได้หรือเปล่า
เขาเขาเปลี่ยนฐานเมาส์ครับเปลี่ยน
เกิดได้นะเกิดได้เกิดได้
อะไรอะไรนะ
ฐานเมาส์
เปลี่ยนฐานเมาส์อยู่
เขาเปลี่ยนฐาน
เปลี่ยนฐาน
อ๋อ
เปลี่ยนฐานเมาส์
เมาส์
เออเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะเนี่ย
รีบลงรีบลง
มันจะหมดแล้วเนี่ย
บอกแล้วให้ใช้เมาส์มีสาย
กูจะใช้แบบไร้สายอะครับ
กล้าไง
เออมีสายแล้วส่งงานไม่ทันหน่อยเหี้ย
เออ
โอ้โห
ไอ้ควย
การเล็กนะ
เอาเหรอ โอ้โหแสนแปด
มันไม่ใช่ง่ายๆนะพี่น้อง
คนแพ้
อุ้ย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 โดนบนแคส
โอ้ยเหี้ยไปไหนแล้ววะ
เหี้ยโดนขาดเสาเข็ม
ไปโน่นแล้ว
มึงเกรียนเหรอ อีดอก อีดอกทองอีซ่องติง มึงก็ไถจังวะไอ้เหี้ย
เฟรมเรทตกจ้า
อะไรตัดหน้าวะ
คือมึงไม่ไถตกสะพานไปเลยว่าจะได้ตายไปจบจบไป
มันตกไม่ได้ไงครับ
เฮ้ยความ ความคิดดี
แม่งเป็นบอสนี่หว่าแม่งไอ้เหี้ย ระยำ
รวมกลางรวมกลางครับ
บนแครสจ้าบนแครส
เดี๋ยวบนแคบเหมือนกัน
โอ้ย
อุ้ยเต็มหน้ากู
บล็อกเบิร์กไปก่อนแล้วกัน ไอรอนวิบอยู่ไหน
เอาใครใครเกือบตายวะน่ะ
ตัวเอง
ซองเดซองจ้า
ตรงกลางครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งตายรอย่างไก่เรากินก่อน
มาแล้วมาแล้ว
บอกเราด้วยเราเมาอยู่
มาแล้ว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 
อะอะไร
อันนี้ครับอันนี้
โน่นโน่นโน่น
สู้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 
เอ้ยเอ้ย
โอ้
วิ่งดิ
อุ้ยอุ้ย โอ้
เออ ฟิน
แม่ง
ลงลงลง
ลงดิ โอ้ย
โก้ ไป
อืม
เราไฟช็อตอะท่านขอบคุณค่
ลุมไปลุมไปลุมไป
ใครติดช็อต
ะ เราติดช็อตนิดหน่อยแต่เราสบายดีแล้ว
โอเค วางเสาแก้ให้ละ
โอ้ ถ้าตีนี้โอเคนี่ลงกันเลยแหละ
Go crush go crush เมื่อกี้ใครตายบ้างแล้ววะ
เออ
ก็มีมีมาเน็ต
มีเรา
มี
ตายไปรอบ
นิดหน่อยอ่ะ
มาเน็ตตายตายหรือเกือบตายนะ
ตาย
ตายแล้ว
โดนขัง
เราตายไปรอบนึง
โดนโดนฝังโดนฝัง
<laughs> โดนขัง แย่
โดนทิ้งให้เดียวดาย
หลอดสองมีกระอี
อ่ะเหลือสองรอบมีอะไรใหม่ไหม
กันที่สะพาน
กระทืบครับกระทืบ
มี
สองสอนบอกมีกระทืบซึ่งแรงเว่อร์เวอร์
ตันตันเมง ตันตันเมง
กระทู้ไว้อย่าไปกลัวมันครับผม
นี่ไงมาแล้ว
อุ
อุ้ย้
ย
เบา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีมีเสาแก้ไหม
ดีเลย
โอเอ็มจี
ไอ้สัตว์ปาใส่หัวกูทำเพี้ยอะไรโอ้ยระเบิด
ๆเบาๆพี่น้องครับเบาๆครับผม
อุ้ยอุ้ยลืม
อย่าไปกลัวดิครับ
เอา
เอ้
กลาง
ย
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ครับกลาง
สะพานสะพาน
อันนี้นี่นี่
อะไรอันไหนอะ
อันนี้อันนี้นี่นี่
ไหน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  เบอร์ปี้กำลังจะมาแล้วเบอร์ปี้อีปี้กำลังจะมา
เบิร์ด
วิ่งดิ
เฮ้ย
เอ้ยเลยเลย
เดี๋ยวเราเราจะคอยปักหัวมัน
ลงครับ
นี่เนี่ย
ลง
เออลืมลงอีก
เฮ้ยใครโดน
โกดิวะโกดิวะ
ไถ
ควิด อี เอ็ก
ไถอีกแล้ว
โอ้โหย
วิ
เอฟ อี เอ็กซ์
แรงนะจ๊ะไม่ใช่เบาๆ
โอ้ย
โอ้ยเฮีย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เบาๆเบาๆเบาๆ
สองศพ
เบาเฮียอะไร
ขอฮิวจ้า
โอ้อีท่านี้ใช่ไหมที่แบบ
ตายไปสองศพ
ตันตันเมงนี่แหละจ้า
ก็เบาๆไงเบาๆ
ตันตันเมงอือ
โอ้ยน่า
ถ้าเมื่อกี้ดูไงวะทำไมมันแรงหายเลยดูไม่ออก
เออเป็นเป็น
มันจะ
ดูไม่ทัน
ทุบแบบออกแบบเหมืองอ่ะ
มัน
อ๋อ
มันดูยากนะเว้ยตรงแบบสสถานที่บู๊มันแคบเหมือนกันนะ
จังหวะทุบหนึ่งสองเยื้องสามแค่นั้นแหละ
เออ คือ ไอ้เน็ตใหม่ๆนี้แม่งที่ทางไม่โคตรแคบเลยอะ
เฮ้ยแต่ว่ากูชอบใน
ที่ทาง
ชอบในนี้นะตรงที่ว่ามันเอ่ออะไรวะ ชอบฉากมันอ่ะมันเป็นเมืองอ่ะ
กลาง กลางครับผม
เออ
ชอบตีในเมืองมากกว่า
ทีมทีมด่านมันโอเค
เออชอบด่านแบบทีมด่านว่าแบบเอ้ยสู้ทหารในเมือง มีมังกร
ว้าว
frame rate ตกจ้า
บุกเมือง
frame rate ตกจ้า
โอ้ย
โอ้ตรงกลางตรงกลางตรงตรงตรง
ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง อ่า
อันอันไหน
นั่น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 
ซ้ายบนซ้ายบน
เอาไอ้เหี้ยกูอะไรวะเนี่ย
ไปดิ
เอ้ยเอ้ย
ว้าว
โอ้ยเกือบไปแล้วมึง เบอร์ปี้พุ่งไปแล้ว
อ่ะลง
เบอร์ปี้พุ่ง
ท่านั้นจะมาอีกเมื่อไหร่วะ
โกเลยคลัส
หนึ่งโอ้ยฮอนคูระวัง
เขาติกันให้ได้ป่าวะ
กูโดนเต็มๆเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้สัส
ไอ อี เอ็ก เหรอ
กำลังชาร์จเสาเลย
กูโดนเต็มๆเลย สองสามแสนใช้ได้อยู่
อ๋อ
โอ้ยดีนะมีเสาอันตี
ขอขอขอฮิวขอฮิวขอฮิวไม่งั้นมันทุบ
อ๋อ
ฮิวอยู่
สามทีมาหนูตายแน่
อ๋อฮิว อ๋อ
ฮิวอยู่ฮะ
ฮิวฮิวมีนะเอาเปล่าเต็มมันนี่เต็มมันนี่เต็มแล้ว
ไม่ไม่วางเสาฮิวไว้แล้ววางเสาฮิวไว้แล้ว
โอเคเต็มแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ
ฮิวผมฮิวผมเป็นฮิวสำรองแล้วกันเอาไว้ใช้เมื่อยามจำเป็น จำเป็นยังอาจจะไปแล้ว ไอ้เหี้ยมึงก็แรงไปในท่าถ่ายมึงเนี่ยไอ้ดอกทองเอ้ย
frame rate ตกจ้า
อุ้ย ตรงกลางครับตรงกลาง น่าจะใกล้แล้ว
จู
ฮะ
ใช้จูที่มัน
โอ้ยโดนบอลแคสจ้า
กำ
ใช้จูที่แรดอะแรดจะตายเลย
ขอบคุณค่ะ
โดน
ใช้จูทิ่มแรก
โดนบนแคสก็อยู่ใกล้เสา
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยโดนวนแก๊ส
โอ้ยใคร
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ยจะตายโอ้ยจะตาย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยโดน
มาแล้วมาแล้ว
สะพานสะพานโอ้ย
อุ้ย
ไหนวะ
โกงโกง
กูหายไปไหนอึ๊บอึ๊บโอ้ย
อุ้ยเกือบ
โอ้ยอันนี้อันนี้นี่
ขวาล่าง ไอ้ซ้ายล่าง
เมื่อกี้มันพ้นพอดีเลยว่ะ
แตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้วอ๋อ
เอาทิชชู่แล้วเอาทิชชู่แล้ว
เออ
ไอแตก
แตกแล้วอ๋อ
เลือด
ลงลงลง
แตกแล้วรู้สึกฟินจังเลย
โอ้กูโดนกูโดนกูโดนบนแครชเต็มตีน ไอ้วอนเสาหิว โถเนื้อแล้วเนื้อแล้วกระโดด
อือ
โอ้ยเฮียเฮีย
โอ้โห
หือ
จะจังเมียนเลย
เบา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 
มีเสาแก้นะ
ระวังฮอนคูจ้า
เสาเสาแก้ตรงนี้
เบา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  ไอสัตว์เบาเบา ไปไหนแล้ววะมึงจะขวิดอะไรนักหนา
frame rate ตกมากจ้า
อะไรนะ
โอ้
โอ้โหเฮียหน้าจอกูนี่เหลืองแดงกับดำเขียวสีลุก
เหลืองแดงดำเขียว
อือหือ
วอสอยู่ไหนวะ
คิว
หลักหลักสีไง
เย็ดแค่
ขอเสาแก้หน่อยครับ
ก็ใช้ได้นะ
โอ้ย ไอ้เหี้ยโอ้ย
อุ้ยโดน
เสาแก้เสาแก้เสาแก้มาละ
โดนบนแคปเหมือนกันแต่ก็ใช้ได้เบาๆเบาๆ
โอ้ยไถโอ้โหโอ้ย
อุ้ย
โอ้ยดีนะเปิดบล็อกพอดี
อย่าโดนไถ่นะโดนไถ่นี่กูขอบอกว่าโดนรัวมาก
โอ้ยสะพานสะพาน
ตรงตรงตรง
โอ้ยนี่โดนขาดเสาฮิวอีกเหี้ย ไม่เป็นไร
ด้านไหน
อันนู้นอันนู้น
โน่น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 
ล่างขวาล่างขวา
โอ้
ไปดิ
โกโก้โอ้ยเอฟเฟกต์มึงจะขนาดนี้นะ
มีจะโดนแมงบ้าวอลน่ะขังอีก
โดนแมกมาวอลขังเอง
ไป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 
ไปกูสู้
ลง
กูสู้ตาย
เอาเสาตีให้แล้ว
ระวังท่านั้นด้วยนะ
สองสีนี่อบอุ่นมาก
รออยู่ หนึ่ง
ถ่ายแล้วเว้ย
ไถออกอีก
ควิด
จะกระโดดยัง
หนึ่งสองเงื้อสาม
อ่ะโดน
อย่าไปกลัวดิวะเออ
เพิ่งได้บัฟเสาตียังอยู่โอ้
ไอ้เหี้ยมันช้าว่ะบนแคสอีกเอ้าชิบหายละ
มันทุบหนูเสียใจ
โอ้ยเยอะ
หลอดสุดท้ายมีใบนะครับ
ฮะ
เออใช่วักใบวักใบ
ใบ
มีวักใบอย่าอย่าได้โดนหน้าเชียว
ชิบหาย แล้วแล้ว โหกูกูกูนี่เป้าหมายเบอร์หนึ่งที่ต้องหลบให้ได้เลย
ใช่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 
แม่ง มันมาขวิดอะไรใกล้ๆกูวันเนี้ย
เอาฮิวฮิวตรงนี้ฮิวตรงนี้
ลงมาแล้วจ้า
อุ้ยโดน
ลงออนโดนอะไรอ๋อ
เฮ้ยมันใบ
เจ็บมากเจ็บ
ยังงานติดใบเจ็ดวิสิบวิเลยเฮ้ย
ผมรักษาได้โอเค
ไหนรักษาฉีดยาดิ
ตรงกลางตรงกลาง
จ้ากลางอยู่จ้า
ตรงกลางตรงกลาง
โอ้ย
กลางหน่อย
นี่นี่นี่
อันนี้อันนี้
กลางพอดีกลางพอดีโอเค นั่นคือระยะวาร์ปมันไกลปะ
ฮะ
ไกล
ไกลไกลไกล
กว้างอยู่นะด้านหน้า
ไกลไกล
กว้างและไกลไว้นะเมื่อกี้เนี่ย
แทบอยู่สะพานเลยหรือเปล่า
กว้างไกลใหญ่ยาว
โอ้แม่เจ้า
มัน มันไม่ใช่วากแล้วพี่
นั่นมันกระจูมันจู
นี่หมายถึงคีย์บอร์ดแบนใช่ไหม
ฮะหมายถึงควยนี่แหละ
นั่นมันกระจูมันจูที่มัน
อ๋อเหรอ
หมายถึงจูนี่ไง
โหดร้ายที่สุดเลย
ขอโทษทีเรียกเรียกเรียกชื่อจูผิด
อะไร
โอ้ย
อุ้ยลืมลบอืม
ไอ้เหี้ย
ระวังจ้า
สู้ต่อไปทาเคชิ
เอาคุณช้างอีกแล้ว
เอ้ยถ่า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 ย
อืมมึงจะถ่ายไปไหนล่ะ มาเจอกับ
ยิวอยู่นี่ครับ
เอาเสาเสาฮิวเสาฮิว
นักล่าหน้าด้านหน่อยไหม
โอ้โห
นักล่าหน้าด้าน
โอ้ยเนี่ย
เฮ้ยใครใครมอง
damage ขึ้นรัวๆ
ใบจ้าใบจ้า
กัน
ใบด้วย
กูโดนแล้วเนี่ยกูโดนแล้ว
โอ้ยโอ้ย หมื่นห้าจ้าเลือดหมื่นห้าจ้าช่วยด้วย
ใบด้วย
ไม่โดนจ้ะเพราะอวตารอยู่จ้ะมือห้าอยู่ไหน
ใบจ้ะ
เอาหายไปแล้ว
อยู่ไหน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 ฮิวฮิวแล้วฮิวแล้วฮิวตรงกลางแล้วไม่รู้โดนหรือเปล่าไอ้
กำไอ้ซีซีต้าไปแอบอยู่คนละทางเลย
มันได้สื่อไม่โดนอีกแล้ว อยู่ไหนเนี่ย
ไปแล้ว
อย่าหันอุ้ย เจ็บ
เฟรมเรมันตกมันวิ่งไปไม่ได้
ผมได้อยู่
โหยก็จอซะขนาดนี้เดี๋ยวไปดูในคลิปดิไอ้เหี้ยเขียวเหลืองดำแดงขาวม่วงแม่งมาจากไหนเนี่ย
เขียวเขียวเหลืองดำแดงขาวม่วง
ประตูประตู
สกิลเหี้ย นั่นไงโดน
เออ
อุ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
มันมันตีกูกระเด็นมาโดนสายฟ้าเนี่ย
โอ้แล้วสโลอยู่ด้วยนะ
อยู่ตรงไหน
อันนู้นอันนู้น
ล่างล่างซ้าย
ไปดิ
go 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 go
เอ้ย
โอ้ยดีนะ
กระโดดทีนี่เสียวที
ชิบหายเมื่อกี้เกือบไปกดชิวชาร์จ
อุ้ย
กูรีบขึ้น เฮ้ยโอ้ย
อ้าวซีซ่า
อ้าว
ว้าอุ้ยอุ้ย
โดนโดน โดนทุ่มที
อุ้ย
ถูกใบแล้วชิเป๋ง
หนึ่งตายเลยค่ะ
เสาแก้เสาแก้อยู่ไหนโอเคได้แล้ว
เราแก้อยู่แล้วเนี่ยตรงเนี้ย
เต็มหน้าเต็มหน้าเลยเต็มหน้าเต็มหน้า
เอาอย่าไปไกลดิ
มันตายไม่จำกัดนี่เนาะซ้อมไม่เป็นไรโอเคบาย
โอ้
โกดิวะ
เอาเสาอันตีให้
อุ้ยสอนตี
เออ ไปไหนวะ
สอนตีสอนตี
หนึ่งสอง
เงื้อซับ
สาม
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ damage กูขึ้นหนึ่งล้านครับผมขอบคุณ
<laughs>
คุณตาตื่นใจ
แต่ไม่ได้ถ่ายไว้โอ้โหเสียดายสัตว์
มันต้องอย่างนี้
ต้องไปดูในคลิป
อ้าวถ่ายคลิป
กูอัดเป็นคลิปเลยคราวนี้เออหนึ่งล้านได้ไงวะเฮ้ยพี่น้องฟังฝูง
ใบ ใบ
เฮ้ยใบว่ะห้าวิสี่วิสามวิ
อ้าว
ตบเองก็ได้ฮะ
โอเค
โอ้ยควิดควิดควิดระวัง
โอ้ยดอกละแปดหมื่นใช้ได้อยู่นะ
โอ้
โดนสิบดอกก็แปดแสนนะ
มายังประตูประตู
เอาซีซ่า
ฮะ กูโดนอะไรอยู่วะ
เฮ้ยตรงกลางตรงกลาง
มาแล้วมาแล้ว
พี่ชายจะตาย
ไม่ต้องห่วงวิญญาณไม่ต้องห่วงวิญญาณ
ไหนวะ
วิญญาณอยู่ได้
นี่นี่
ตรงกลางตรงกลางสบายใจเลย
ออกกลางๆพอดีกลางๆ
สวัสดี
อันนั้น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 
ฮัลโหล ฮัลโหลมา
ไถมาสี่ควาย
โอ้วิญญาณโหดอะแทงด้วยอะ
กูรีบลงละเอ้ย เปรี้ยวไงเปรี้ยวอะ
จะหมดแล้ว
เปรี้ยวกูอะ งุนงิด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 
โอ้ย
ควิดอี
งุนงิดนะครับ
เอ็กซ์จ้า
ฉันกำลังจะตาย
พี่ชายทำไมแอนเทนจะตายอะครับ
อุ้ย
นั่นไง
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตายแล้ว
สองหก
เกือบ
ตายจน
ไอ้เหี้ย
แล้ว
ได้
กูไม่ตายเพราะกูมี
ฉันกำลังจะตาย
ไอเอฟ อยู่ฮะ ไปไหนแล้ววะ
ใส่ใบ
ไปจ้า ไม่โดนฮอนคูจ้าไม่เป็นไร
จัดมาจัดมาจัดมาหน่อยจัดมาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย จะผ่านแล้วจะผ่านแล้วจะผ่านแล้ว
ถ้าพี่ไม่โดนใบพี่ยังวางเสาแก้ได้ทันอีกหนึ่ง
ใคร disconnect ไปน่ะ
ใครบนแคส
จะผ่านแล้วจะผ่านด่านแรก
จะผ่านแล้วเร็วๆเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ไม่ได้เลยอ่ะ frame rate ตกจ้า
frame rate ตกก็เก็บดีวะ
ตรงกลางครับตรงกลาง
เออ
เก็บได้ที่ไหนนะโว้ย
กลางกลาง
ไอ้เคี้ยมึงล้างอ๋อไม่ล้างนี่หว่า
นู่นนู่น
เอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นู่นนู่น
สบายใจพี่น้อง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ดูคนเรา
<laughs> สบายใจ เต้นก่อน
เอ้ยเอ้ย
เต้นหน่อย
เอ้ย
เฮ้ยอึบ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 
ปิดปิด
อึบอึบ
อ้าว
เกาเสียจ้า
เมื่อกี้สิบห้าล้านว่ะ
เอาเอา
สิบห้าล้านเลยเหรอ
แรงนะ
แล้วเมื่อกี้นี่ใครอู้
รถ
แม่ง
โอ้ย
นั่น
ต้องต้องดูในคลิปว่ะคือคือดู
เฮียเอ้ย ไรเฮียแล้ว damage หนึ่งล้านกูอยู่ไหนเนี่ยเอาช่างมันเถอะ
คือเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ทันมองไง
ไอ้เฮียแรดเอ้ย
อุ้ยวนแคสแง่
แง่บนแค
หนีแป๊บ
ไม่
สวิ่งแหละ
เอ้ยเห็นท่ามันขวิดแล้วแบบอยากได้ shield charge อย่างงี้มั่งอะ
ควิด อี เอ็กซ์ เหรอ
shield charge อี เอ็กซ์ ขวิดแล้ว
โอ้ถ้าถ้าชิวชาร์จอย่างนี้นะโอ้โหโคตรเทพเลยแบบ
ปุ้ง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 ทะลุทุกอย่างที่ขวางหน้าไอ้สัส
หนูว่ารอเริ่มเวลแปดสิบดีกว่าเผื่อจะมี
ไม่เอารอนั่นรออวตาร อี เอ็กซ์
โอ้โห
อวตาร อี เอ็กซ์
อย่างที่ผมคิดไว้คือมีมีเป็น
ระวังคอนคู
อวตารสามนาทีอะไรอย่างเงี้ย
มีเป็น stand stand โจโจ้ขึ้นมาข้างหลังเป็นตัวใหญ่ๆ
เฮ้ยฉันโดนอะไรอ่ะ
ระวังระวังระวัง
วับ เอาอู้
เปล่า
จะตายแล้วจะตายแล้ว
โดนเองคืออะไร
เอ้ยอึบอึบอึบ
ติดใบ
อึบดิวะ
ตรงกลาง
ช็อตช็อตช็อต
มั่ง
ตรงกลางจากกลางจากกลางจ้า
โอ้ยโอ้ยตายพอดี
มั่งนี่นะ
ทันพอดี
เจ็บ
ยิบ
อีดอก
ตายไปตัวหนึ่งโอ้โห
มังกร มังกรมังกร
มีเมล็ดตายสอง
มังกร
อะไรนะ
มังกร
อุ้ยตาย
มังกร
ตัวอย่างบึกเลย
สวัสดี
ยายเอ๊
ต้องทำไงต้องทำไง
ทำไงอะ
ไม่ทำ
ทำ
อันอันนี้อันนี้มันมาทักทายเฉย
เฉยๆ ทำตัวเฉยๆก็พอ
อ๋อ
จะเอ๊
อ๋อ
อัน
ตีแม่งเอ้
สวัสดี
ยอง
แล้วก็บินไป
ยเอา
ไอสัตว์ไอเหี้ยไปไหนละไอเหี้ย
กูตีแม่งแม่งบินหนี
ๆตีตีพันหนึ่ง
เหี้ยยักษ์ แล้วด่านสองทำอะไรบ้างครับ
โอเค
ด่านสอง
ด่านสอง
ก็ไม่มีอะไรครับ
ปกป้อง
ไม่ยาก
ช่วยกัน
เบอร์ลินก็พอ
เลย
ตี
จ้า
ปกป้องเบอร์ลินจาก
อ๋อปกป้องเบอร์ลิน